สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้อากาศก็โอเคนะคะ ไม่หนาวมากจนเกินไป เหมือนกำลังดีนะคะ แต่ว่าท้องฟ้านะสิคะไม่เปิดเลยนะคะ มืดค่ะ ซึ่งต่างจากเมื่อวานเลยนะคะ เมื่อวานนี้ท้องฟ้าไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้ก็จะมีแดดออกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าแดดจะออกตอนกี่โมงนะคะ เพราะว่าเอี้ยงดูในมือถือเขาก็บอกว่าเหมือนฝนจะตกนะคะ วันนี้อาจจะตกไม่เยอะเปอร์เซ็นต์แต่ว่าก็ทำให้หนาวได้นะคะ แต่ว่าเสียงนกร้องมาแล้วล่ะค่ะ ก็คือเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวก็จะเกิดต้นไม้เขียวชอุ่มให้เราดูนะคะ ไอ้พวกนี้ก็จะเกิดนะคะ เหมือนเขาเพิ่งตาย <laughs> เพิ่งผลัดใบไปค่ะ แต่เขาก็จะเกิดอีกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างตลาดแล้วนะคะ อุ้ย ดอกกล้วยไม้สวยมากเลยนะคะ สีม่วง พันธุ์อะไรเอ่ย สวยมากเลยนะคะ ทำไมต้องแวะมาดูต้นไม้ดอกไม้ก่อนก็ไม่รู้นะคะ แต่คือ สวยจริงๆนะคะ กล้วยไม้ ดูสิคะ สวยทุกสีเลยนะคะ อันนี้อยู่ที่บ้านเอี้ยงใช่ไหมคะ ตอนนี้เขาจะกลับบ้านเก่าแล้วนะคะ เฉพาะใบนะคะ ยังไม่ออกดอกนะคะ ไม่รู้ว่าใบเขาไปติดเชื้อราอะไรมาก็ไม่แน่ใจนะคะ ดอกสีแดงด้วยนะคะ แต่ต้องคืนชีพค่ะ แต่ให้เขากลับมาอยู่นะคะจะได้ออกดอก อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้นะคะ สวยๆค่ะดอกไม้ เป็นอะไรที่สวยงามหมดเลยนะคะ มาอยู่อีกฝั่งนึงนะคะ สีขาวก็สวยเหมือนดอกพุดซ้อนบ้านเราเลยนะคะ ราคาก็แรงอยู่นะคะ ใช่ค่ะ เหมือนดอกพุดซ้อนเลยนะคะ ดูๆไปเขามีสามสีมั้งคะ โอ้โห แล้วดู โอ้ กล้วยไม้หรือเปล่าคะนี่ ใช่ราคาพันไหนคะ ทำไมแพงจังคะ แรงด้วยนะคะ ราคา ข้างล่างก็สวยนะคะ ยังไม่ไปจากต้นไม้นะคะ อันนี้ จะคล้ายๆกับต้นกวักมรกตหรือเปล่าคะ ก็ไม่แน่นะคะ อันนี้เหมือนเขากำลังแตกยอดขึ้นมาใหม่เลยนะคะ ยอดอ่อนๆ มาเจอแล้วค่ะ อันนี้เป็นรังขนส่งกล้วยไม้นะคะ มองเข้าไปมีกล้วยไม้ทุกสีเลยนะคะ สวยๆค่ะ อันนี้เป็นพืชเหมือน คล้ายๆกับพลูด่างนะคะ ยังไม่เคยซื้อไปเลี้ยงเลยนะคะ แต่ก็ไม่แน่นะคะ ถ้าได้ไป ที่ร้านขายดอกไม้เยอะ ชอบอะค่ะ แล้วก็เขาก็จะตายตามฤดูกาลไปสวยนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์ดอกไม้เลยนะคะ น่าซื้อไปปลูกแถบบ้านเรานะคะ บางดอก บางอันก็เป็นเหมือนของบ้านเราก็มีนะคะ คล้ายๆกัน แต่บางดอกบ้านเราก็ไม่มี ก็น่าจะลองดูนะคะ โอ้โห อะไรนี่ ถ้ามีโอกาสได้กลับไทยนะคะ จะซื้อไปปลูกนะคะ คงจะสวยน่าดูเลยนะคะ ดอกไม้เมืองหนาว ไปปลูกเมืองร้อน <laughs> อันนี้ผักผลไม้ค่ะ อันนี้แตง อันนี้เหมือนมะระไหมคะ ก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้ฟักทองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่เชื่อเอี้ยงมากนะคะ เอี้ยงพูดไปตามรูปนั่นแหละค่ะ สวยค่ะสวย ออกจาก ต้นดอกไม้เขาก็มานี่ค่ะมาถึงสลัดตัวนี้นะคะ เขาลดราคาอยู่นะคะ ก็เลยซื้อไปนะคะ โอ้ยเสียดายอันนี้มากเลยนะคะ เสียดายเสียดายนะคะ ตอนนั้นที่มาซื้อยังไม่เซลล์พอมาตอนนี้เซลล์แล้วค่ะ แครอท เมื่อกี้ซื้อมะเขือเทศอยู่นะคะ เอาไปชั่งอยู่ค่ะ ก็เลยไม่ได้ถ่าย ตอนนี้มาอยู่ฝั่งนี้ก่อนอันนี้เป็นต้นกระเทียมนะคะ ต้นกระเทียมจริง ๆนะคะ แต่ก่อนซื้อไปทำกับข้าวบ่อยนะคะ ต้นใหญ่มากไหมคะ ต้นกระเทียมของที่นี่ อันนี้จะรู้สึกว่าเป็นพริกของบ้านเราไหมคะ แล้วดูราคานะคะ พริกนะคะ พริกพริกพริกต้นกระเทียมค่ะ อันนี้เป็นต้นหอม แต่ไม่มีเป็นรากนะคะเขาตัดรากหมดนะคะ ต้นหอมก็ต้นใหญ่มากเลยนะคะ ทุกอย่างที่นี่เขาเน้น อันใหญ่มั้งคะ อันนี้ไม่รู้อะไร ว่าจะทำไอ้นี่แต่ก็ไม่มี อันนี้นี่ค่ะลูกกระหล่ำเล็กๆ ก็ถมอยู่นะคะบางทีเขาก็เอามาเซลล์ลดราคานะคะ ถ้าไม่ลดราคาก็ อยู่ประมาณหนึ่งนะคะ ว่าจะ เอา ขึ้นฉ่ายฝรั่งนะคะนี่ดูก่อนนะคะ มาดูถั่วดีกว่าค่ะทำไมถั่ว ราคาถูกจังเลยเอ่ยซื้อไปทำส้มตำดีไหมคะถั่วน้อยๆนี่ เดินมาถึงมุมนี้นะคะ มุมของอาหารเอเชียก็มีโมจิมาด้วยนะคะ เป็นบูธของ ญี่ปุ่นมั้งคะนู่นแหละค่ะ ดูนะคะ มาเลยนะคะ เออ อร่อยนะคะ เป็นเครื่องปรุงของญี่ปุ่นนะคะ ที่สำคัญนะคะ เบียร์นะคะ อาซาฮีก็มานะคะ ทำไมเบียร์ถูกจังเลยคะ ที่ร้านไทยมันประมาณไหนคะเนี่ยไม่เข้าใจเลย อันนี้น่าจะเป็นอะไรคะ ไม่แน่ใจค่ะ ไปดีกว่าค่ะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ขนมเป็นพวก ขนมที่เรากินกับกาแฟพวกคุกกี้แหละค่ะ แต่ว่าอยากจะให้ดูนะคะ อันตัวนี้มันคืออะไรคะ นี่แหละค่ะ เหมือนขนมอาลัวบ้านเราเลยนะคะ ลักษณะคล้ายๆกันแต่ทำไมเป็นสีขาวคะ เพราะนั้นอ้อมีสองสีค่ะ มีสีขาวกับสีชมพู ราคาก็แรงแรงนะคะ โอ้ มีสองราคาเหรอคะ นู่นนะคะ ข้างบนก็มีนะคะ นู่นนะคะสีชมพู เห็นคุกกี้ตัวนี้แล้วก็คิดถึงอะไรของบ้านเราคะ เป็นนิชชินใช่ไหมคะที่เป็นกล่องๆเลย นี่ค่ะไอ้อย่างนี้ก็มีนะคะเขากล่องสวยงามเลยนะคะ เอ้ย กล่องสวยงามราคาก็สวยงามตามเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้ยมีให้เลือกเยอะแยะเลยนะคะนู่นนะคะ เป็นใบไม้ อันนี้ก็ว่าไปก็น่าอร่อยหมดนะคะนู่นแหละค่ะ เขาก็ช่างสรรหาทำเหมือนกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้แดดออกนะคะ ก็ไม่อยากจะเชื่อนะคะ เมื่อเช้าก่อนที่เราจะไปตลาดกันใช่ไหมคะ ไม่ใช่อย่างนี้ค่ะยังก็เลยไม่ชัวร์ แล้วกลับมาคือมันคืออะไรคะนี่พระอาทิตย์ดวงโตโตแล้วก็ท้องฟ้าโปร่งโล่งสวยงามมากเลยนะคะทำไมพยากรณ์อากาศที่นี่เขาแม่นเกิน 100% จังคะ ว่าแล้วก็ขึ้นบนบ้านดีกว่าค่ะ แดดมันแยงตามันร้อนร้อนนะคะ